ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำไก่ใต้น้ำครับ เครื่องปรุงเครื่องแกงเครื่องพริกนี่ก็จะมีอันนี้ก็มี ข่า ข่าตะไคร้ใบใบข่าตะไคร้พริกแห้งนะครับ ส่วนอันนี้ผมก็จะใส่พริกไทยดำเม็ดผักชี แล้วก็อันนี้ก็กระเทียมหอมแดงใส่ขมิ้นด้วยครับใส่ขมิ้นด้วยครับ มันหอม อ่าแล้ววันนี้ก็นี่ครับจะใส่อันนี้ครับด้วยครับ โหเออไม่ใช่โหระพาเนี่ย <laughs> ยี่หร่ายี่หร่า แล้วก็นี่ครับ ต้นหอมผักชี แต่ตอนนี้ผม นี่ครับมาโขลกพริกแกงกันนะครับ แล้วก็เสริมด้วย ผงปรุงรสผงแซ่บผงลำประจำครัวน้ำปลานิดหน่อยครับผมไปเดี๋ยวผมมาโขลกพริกกัน นี่ก็ใส่เข้าไปเลยครับเดี๋ยวผมจะมาโขลกอันนี้ก่อนนะครับพริกไทยกับ พริกไทยกับเม็ดผักชีเออพริกไทยกับเม็ดผักชี อ้าว รีบไปไหนกันใจเย็นๆ ห้ามไม่ทัน เบรกแตก นะครับเดี๋ยวมาโขลกพริกไทยกับเม็ดผักชีกัน ใส่เกลือไปนะครับ นี่ครับละเอียดแล้วครับ นี่ครับ พริก ตะไคร้ ข่าใส่ลงไปครับ นี่ก็เป็นกระเทียมกับ ขมิ้นใส่เลยครับ อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง เดี๋ยวกระเด็นเข้าตานั่งร้องไห้ครับผม อ่ะโอ้โหใช้เวลา นานเหมือนกันครับอันนี้ก็ หอมแดงครับหอมแดง ใส่ไปเลยครับ เอาครับนี่ครับ พริก เอาขนาดนี้ก็พอแล้วครับกว่าจะเสร็จ พริกไก่ใต้น้ำของเรา มันโขกสักเพลินเลย นี่ครับ พริกแกงเราพร้อมนะเดี๋ยวไปเอาไก่มา ผมจะใช้หม้อนี้นะครับ ทำไก่ใต้น้ำนี่ก็เป็นไก่ที่ล้างเสร็จเรียบร้อยครับล้างน้ำเกลือนะครับจะได้ไม่มีกลิ่นไก่ ใส่ลงไปติด นี่ครับพริกของเรา ใส่เข้าไป ขอเสียงดังขอเสียงดัง คนไปเลยครับ อืม นี่ครับน้ำปลาร้าสักหน่อยครับ เลย นี่ครับผงปรุงรส หนึ่งช้อน ผงลำประจำครัวช้อนชาน้อยๆ ใส่เข้าไป คนครับคนโคเลโคเลเข้าไปครับ จะใส่น้ำล้างครกเข้าไปหน่อยครับ กันไหม้หม้อ อืม อืมหอม ส่วนนี้เป็นไข่อ่อนกับตับนะครับ กับรังไข่เดี๋ยวผมจะไปใส่น้ำสอง เดี๋ยวเขาจะเละไป เดี๋ยวใช้หม้อนี้นะครับพอดีเป๊ะเลย ใส่น้ำเข้าไป ใส่เข้าไปเลยครับ รอครับพอน้ำร้อนแล้วก็เปลี่ยนน้ำสักสามน้ำ มาหั่นต้นหอมผักชีร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นยี่หร่านะครับหั่นหน่อย ใส่ไปจะหอมมากครับ นี่ก็เป็นใบมะกรูดครับ ฉีกเอาไว้ครับฉีกเอาไว้ อือหือ คนซะหน่อยครับ ตับไก่นะครับโอ้โห สุดยอดสุดยอดเลยเลย น้ำแรกครับ จะเป็นพวกไข่อ่อนกันนี่ครับใส่ลงไปนะครับตับหูรังไข่ครับ หัวใจ เปลี่ยนน้ำนะครับใส่ลงไป นะครับมาน้ำสองครับเดือดแล้วครับผมหอมมาก ดูกลิ่นขึ้นมานี่หอมเลยครับ เปลี่ยนน้ำกันนะครับ โอ้โหติดอัดลงไปแน่ เทลงในน้ำร้อนจีเลยครับโหดูดิ เอาอีกน้ำหนึ่งเนาะเพราะไก่นี่มันประมาณไก่ ไก่ไก่เกือบเหนียวครับ เดี๋ยวชิมดูสิ หอมมาก อีกสักน้ำครับอีกสักน้ำ น้ำที่สามน้ำสุดท้าย ไปนะครับน้ำที่สามน้ำสุดท้ายยกขึ้น แน่น โอ้ย ยังไงครับเปื่อยไหม หอมฉุยหอมฉุย นี่ครับ ผักใส่ลงไปครับต้นหอมผักชีใบยี่หร่าใบมะกรูด น่ากินไหมครับหอมมากหอมมาก นี่ครับนี่ครับโอ้โห ตักใส่เลยนะ โอ้โหดูดิ ควันขโมงโฉงฉุย นี่ครับไข่ไข่ไข่ อันนี้ก็ไข่ครับโอ้โหเละไปเลยครับ สาวใส่ที่หลังละ ลมแรงนะครับฝนตกครับวันนี้ที่บ้านเต็มจานเต็มชามเต็มกระมังกระมัง เสร็จเรียบร้อยไก่ใต้น้ำ ชิมน้ำกัน ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า ดูเนื้อไก่ว่าเขาจะเหนียวไหมครับ เขาไปซื้อไก่เกือบเหนียวมา ใช้ได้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 เหนียวใช้ได้ โอ้สามน้ำ เคี้ยวเอื้องไปเลยครับวันนี้ ไก่ใต้น้ำ อืม อืมไม่เหนียวครับไก่พอดีนุ่ม อร่อยกำลังกินเลยจ๋ามากจ๋ามาก ซ้ายหรือขวาดิเอาฝั่งนี้เลยนะ มันต้องจักหน่อยนะ กินน้ำแก้ควยหลายวันแล้วมันอืดเอาไปล้างคอ อย่างข้างกันล้างคอ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย โอ้โหจี๊ดจ๊าดมาก แซ่บโอ้โห รสชาตินี่สุดยอดเลยครับเนี่ย โอเคเลยเนื้อไก่ไม่เหนียวตามน้ำดีเลย นะครับ นุ่มเลย ไข่ไข่ไข่อ่อนไข่อ่อน สุดยอด อร่อยแซ่บเวอร์ นะยอดตัวเองอีกแล้ว รสชาติสุดยอดจริงครับจัดจ้านมากครับหอมเลยครับยี่หร่า นี่ครับหนังไก่ กรุบกรุบนุ่มๆเลย ผ่านแจ๋ว อร่อยมากครับ ไก่ใต้น้ำแซ่บเลยวันนี้ ฝนก็ตกครับ ที่บ้านผมเชียงรายวันนี้ก็หนักเอาการครับวันที่สิบเอ็ดกันยา บ้านผมก็คงจะไม่ท่วมเท่าไหร่แต่ทางอำเภอเมืองทางแม่สายนี่หนักเลยครับ เห็นข่าววันนี้โอ้โห นะ ยางิยางิทำพิษ นะ สุดท้ายก็ขอบคุณครับสวัสดีครับที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม Singkum Channel ไก่ใต้น้ำผมขอบคุณครับสวัสดีครับ